สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม ทู โอ พี กับเกม Anime Ranger อีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาสรุปอัปเดตที่ สอง และอัปเดตที่ สองจุดหนึ่ง ให้ทุกๆคนฟังนะครับว่ามันมีอะไรเข้ามาบ้างนะครับ อย่างแรกเลยคือนี่ครับอ่า Demon Village Portal ก็คืออ่าระบบ Portal เหมือนเกมอ่าพวก Anime Adventure อ่า Anime Last Stand ที่เราลงแล้วก็จะมีโอกาสได้ตัวรับในการผ่านประตู Portal นั้นๆนะครับ ถ้ายิ่ง tier เยอะแล้วก็ยิ่งมีโอกาสได้ตัวรับเยอะนะครับผมอ่าโอกาส drop เนี่ยก็จะมาจากการลงแบบ hard แบบ Nightmare ใน map นะครับ Demon Village เท่านั้นนะครับ แต่ว่าไอ้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถูกได้ถูกปรับแล้วนะครับใน patch สองจุดหนึ่ง ก็คือตามนี้นะครับผมเห็นไหมว่ามันจะมีอ่า rate drop เนี่ยจาก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งคู่ทั้ง hard ทั้ง Nightmare เนี่ยเปลี่ยนเป็น hard ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Nightmare สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอย่างต่อไปก็คือ Challenge Mode Challenge Mode เนี่ยคือเราต้องในแผ่นนี้เนี่ยจำเป็นมากๆแล้วครับ เพราะว่าเราจำเป็นจะต้องใช้ในการ evo ตัวละครของเรานะครับอ่าอย่างเช่น เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับปึ๊บอันนี้ จะเป็นโกโจนะครับโอเคเนี่ยเห็นไหมครับไอ Evolution Card เนี่ยครับไอที่มันเป็นการ์ด Revamp เนี่ยของ Uno เนี่ยซึ่งมันจะได้จากการลง Challenge นะครับ ซึ่ง Challenge เนี่ยจะอยู่ชั้นที่สองนะครับ นี่ครับก็คือตรงนี้เห็นไหม Curse Temple Nightmare High Cost นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกรายละเอียดอีกทีว่าเจ้า debuff ต่างๆเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับโอเคอย่างต่อไป ก็คือการ Limit Break นะครับ Limit Break เนี่ยก็คือการใช้ตัวละครของเรานะครับสิบตัวในการทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นนะครับผมนี่อ่ะอย่างอันนี้คาตากุริใช่ไหมเราต้องใช้คาตากุริ Evo สิบตัวในการ break limit ของมันนะครับ แล้วตัวละครเราก็จะเก่งขึ้นประมาณหนึ่งครับ อันนี้ผมก็ยังไม่ยังไม่รู้แน่ชัดนะครับว่าประมาณเท่าไหร่แต่ว่ายังไม่มีคน limit break ได้นะครับใน Discord แล้วแต่ว่าถ้ามีรูปคนที่ limit break ได้แล้วเนี่ย ผมก็จะมาให้ทุกคนดูนะครับ อย่างต่อไป ก็คือ New Map นะครับกับ Revamp Polio Town ก็คือ New Map เนี่ยก็คืออาด่าน Demon Slayer นะครับ เป็นด่านใหม่กับอ่า Revamp Polio Town ก็คือปรับ map ของด่านโจโจ้นะครับ ปรับแบบ map ด่านโจโจ้ใหม่นิดหน่อยนะครับ แล้วก็ต่อไปก็เป็น New Unit New Evolution Unit นะครับ ก็ลองไปหาดูกันนะครับว่ามันมีตัวอะไรใหม่เข้ามาบ้างนะครับ ตามตู้แล้วก็จะมีตัวรับเป็นในด่านใหม่อ่าที่ได้จากแคปซูลนะครับ ก็คือไอ้เจ้าลุยที่เป็นไอ้ตัวข้างแรมครับ แล้วก็ New Evolution Unit ก็ตามที่เห็นข้างล่างเลยครับ เห็นไหมโกโจ เรดแฮร์ ราเมงกาย ต่อไป ก็คือระบบ Elemental นะครับ ก็คือ ไออันเนี้ยเนี่ยเรายังไม่ต้องไปอ่านดีกว่าไอ้เจ้าตรงเนี้ย เดี๋ยวมันจะมีรูปสรุปอีกอันหนึ่งอยู่ เดี๋ยวผม ข้ามไปที่อัปเดต สองจุดหนึ่ง ก่อนเลย เพราะว่ามันจะมีเนื้อหาตรงส่วน Elemental นี้ด้วยนะครับ ต่อไปก็คือเนี่ยครับ Damage Text ก็คือสีขาวก็คือไว้เนี่ยครับ จะเป็นที่ unit ของเราเนี่ยตีธาตุแพ้อาศัตรูนะครับ มันจะขึ้นเป็น Damage เนี่ย ถูกลดหารด้วยสองนะครับ แล้วก็ Red เนี่ยก็คือตีเข้าธรรมดาปกติ ก็คือเท่าที่ damage ของตัวละครเราทำได้เลย ส่วน Yellow จะเป็น Critical Damage นะครับ เป็น Trigger อ่าโอกาส Critical ขึ้นมาครับ ตีแรงขึ้น สอง เท่านะครับ แล้วก็ Purple ก็เป็น Unit Elemental Strong Damage Enemy ก็คือเราจะตีตีธาตุเนี่ยชนะศัตรูนะครับ หนึ่งจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าไม่ใช่สิ คูณคูณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละ เอาง่ายๆ แล้วก็ต่อไปก็เป็น Challenge นะครับ อันนี้เป็น Debuff High Cost จะเป็น Unit เนี่ย cost แพงขึ้นนะครับ ราคาแพงขึ้น สอง เท่า Speedy Enemy Speed เยอะขึ้น สอง เท่า No Hit ก็คือ Tower เอช พี หนึ่ง ก็คือบ้านเราโดนตีไม่ได้นะครับ แล้วก็ No Buff Disable Unit Buff ก็คือตัวละครเราก็จะไม่มี buff นะครับ แบบใครมี Unknown ก็จะกลายเป็นไม่มี buff ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยต่อไปนะครับ เป็นอัปเดต สองจุดหนึ่ง นะครับผม นี่ก็จะเป็นอัปเดต สองจุดหนึ่ง นะครับผม อย่างแรกก็คือ อ่า Battle Pass Adjustment ก็คือตอนแรกนะครับ มันได้ของที่แบบไม่เยอะเท่าที่ควร ตอนนี้เขาก็ปรับให้เพิ่มขึ้นมาก มากขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็ต่อไปก็คือ Element Adjustment ก็คือปรับสมดุลธาตุนิดหน่อยครับ อ่า แล้วก็ Nerf Challenge Mon Monster นะครับ อันนี้ก็ตอนแรก Challenge มันยากเกินไปนะครับ เขาก็ปรับให้มันง่ายขึ้นเพื่อที่ผู้เล่นใหม่ที่ตัวไม่ค่อยดีอย่างเงี้ยครับ มันจะลงไม่ผ่านนะครับ ก็เลยต้อง nerf ให้เขา แล้วก็ fix Challenge Room Bug นะครับ ตอนแรกมันบั๊กอ่า เหมือนจะเข้าไม่ได้ หรือไม่ก็เข้าแล้วมันก็ไม่ยอมวาร์ปหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ อันนี้ก็บอกไปแล้วก็คือโอกาส drop ของ Portal ก็คือ Hard Hard ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Nightmare สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Remove Ice Element แล้วก็เปลี่ยนเป็น อ่า เจ้าคูซาริเนี่ยเปลี่ยนเป็น เอ โอ อี นะครับผม อ่า แล้วก็ผมจะเปิดธาตุให้ดู อันนี้ก็เห็นไหมครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นน้ำชนะไฟ อันนี้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ไฟชนะลม ลม ชนะธาตุอ่าใบไม้ใบไม้ชนะดินอ่าพืชดีกว่าใช้คำว่าพืชดีกว่า ลมชนะพืชพืชชนะดินดินชนะสายฟ้าสายฟ้าชนะน้ำแล้วก็อ่าธาตุแสงชนะธาตุมืดแล้วธาตุมืดก็ชนะธาตุแสงเหมือนกันก็คือจะตีกันแรงขึ้นสองเท่าครับ ง่ายๆโอเคครับคลิปก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยใครที่อยากให้ผมปรับปรุงพัฒนาตรงไหนเนี่ยก็สามารถพิมพ์ไว้ใต้ล่างใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ อ่าผมก็จะนำไปปรับปรุงพัฒนาคลิปของผมให้ดีขึ้นเพื่อเป็นประสบการณ์รับชมให้ดีขึ้นแก่ผู้ชมนะครับ ใครที่อยากให้ผมไปเล่นเกมไหนก็สามารถพิมพ์บอกผมได้ผมก็จะไปเล่นให้ทุกคนได้ดูแล้วก็หาทริคดีๆมาแชร์ให้ทุกคนได้ดูนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ